สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจก wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 25 เดือน 4 ปี 2025 แจก wallet ฟรีค่ะ ไม่ต้องลงทุน ใครที่อยากได้ wallet ฟรีก็ ดูคลิปให้จบนะคะ ส่วนใครที่ ดูคลิปไม่จบแล้วมาถาม อันนี้พี่ก็ ขออภัยด้วย เพราะว่าพี่ถือว่าพี่บอกไปหมดแล้ว แล้วก็ ก็ไม่มีอะไรจะต้องบอกอีกนะเนาะ เพราะว่า เราบอกคุณไปหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นช่องทางการรับ จริงอยู่ว่าเราไม่สามารถทำให้คุณดูได้ เพราะว่า อย่างที่บอกว่ามันจะมีคนที่ไม่ดูแล้วแบบไปใส่โค้ดเดิมอย่างนี้แล้วก็มาโวยว่าทำไมไม่ได้ พี่ก็เลยรู้สึกว่า ตัดปัญหาดีกว่า ให้บอกอย่างนี้ ช่องทางการรับเขียนไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิปแล้ว คุณก็ไปดูเอา ไม่น่าจะยาก วันนี้ แจกเลยละกัน วันนี้โค้ดอั่งเปาคือคำว่าไก่ ไก่ ไก่ทอด ไก่ปิ้ง ไก่ย่าง อย่างเงี้ย ไก่อันนั้นแหละ ส่วนเวลาวันนี้เวลาที่สามารถรับได้ก็คือ 22:06 น.เมื่อกี้พี่บอกว่าเป็นไก่ทอดไก่ย่างไก่ปิ้งนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ว่าเราไปใส่คำว่าไก่ทอดไก่ย่างไก่ปิ้งนี้ไม่ได้นะ เพราะว่า keyword มันมีแค่คำว่าไก่คำเดียวสั้นๆ ก็เอาใจช่วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ด้วยนะคะ